ตอนนี้เวลามันเหลืออีก10 15 16วันแล้วมั้งก็จะทำโจทย์มาแล้วฮะเอา PAT 2ข้อสอบ PAT 2มานั่งทำ
ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น
เดี๋ยวสนามต่อไปเราก็ต้องมาสอบ GAT PAT เงี้ย
ฮะ
เรามาลองโชว์หนังสือเล่มที่อ่านเพื่อจะใช้สอบคราวหน้าหน่อย
หนังสือที่จะสอบ GAT PAT นะครับในอีกใกล้ๆนี้ฮะก็เป็นเล่มนี้เลยถึงจะดูเย็นๆนะฮะแต่ว่าข้างในเนี่ย สภาพดีมากฮะคือมันโล่งมากเลย
คือไม่ได้แตะเลยว่างั้น
แต่แบบน้อยมากอ่ะคือรู้สึกว่าน่าจะทำอันนี้ไปก่อนตั้งแต่แรกๆแล้วฮะมันรู้ตัวช้าหน่อยคือกลายเป็นตอนนี้อันนี้ส่วนใหญ่มันจะเน้นพวก error ฮะอันนี้ของ N Concept ฮะดีมากเลยจะเน้นพวก
อืม
error แล้วก็เป็นมี cloze test ด้วย คิดว่าน่าจะทำไปตั้งแต่ก่อน GAT PAT ตุลาแล้วอันนี้
อันนี้เราต้องมานั่งอ่านใหม่เพื่อจะใช้สอบครั้งต่อไปแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับแล้วก็บอกว่าอังกฤษแนะนำนะมันเป็นวิชาที่ต้องใช้บุญเก่าเยอะมากเลยพูดจริงๆ
นี่
<laughs> คือศัพท์อะฮะจะมาท่องภายในเดือนให้มันหนึ่งเดือนให้มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะก็ไม่ได้มันต้องแบบบุญสมัย <laughs> ที่มีเมียแต่
สมัยเราเกิดเป็นชาวต่างชาติเมื่อชาติที่แล้วอะไรอย่างงี้
ก็อย่าเพิ่งท้อใจไม่ได้หมายความว่าแบบตอนม.ต้นอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าแบบอ่านมาเยอะหรือสะสมมาเยอะก็จะดีแต่ว่าม.ปลายต้องยอมจริงๆครับว่ายากแต่ก็ถ้าพยายามก็ได้ฮะแต่เหนื่อยหน่อยนะ
อ๋อ อืม
<laughs> ครับอันนี้ก็เป็นเล่มหนึ่งฮะก็จะเป็นพวก error ฮะ
อ่า
แล้วก็ จะมีเล่มนี้ฮะชีวะ คือ PAT 2ตอนนี้จะไม่อ่านจอนะฮะอ่านแบบภาพรวมๆแล้วอะคือคิดว่าอ่านตอน7วิชา มาแล้วมันก็น่าจะได้บ้างแหละน่าจะพอมีเหลืออยู่ในสมองบ้างอันนี้ก็มองแค่แบบเป็นภาพรวมผ่านๆฮะอันนี้ชีวะแล้วก็จะใช้แบบเล่มนี้มาช่วย ให้เป็นเล่มนี้ฮะก็เป็น ดูโจทย์ มาดู อย่างเอเน็ตเคยผิดไปใช่ไหมฮะที่เคยทำผิดไปอ่ะก็จะมาวงว่าข้อไหนผิดก็อ่านซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วสุดท้ายก็ปิดด้วยข้อสอบจริงมาทำอีกทีหนึ่งฮะอันนี้ก็ส่วนของ PAT 2 คร่าวๆเล่มนี้ดีเลยดีเลย
อืมไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย อืมแล้วเล่มนี้อ่านได้ถึงขนาดไหนละจบไหม
ก็ไม่มันเป็นข้อสอบอะฮะอันนี้ก็เป็นเนี่ยจำนวนปีที่ทำอะตามกระดาษคำตอบเนี่ย ก็ประมาณสัก
กี่ปีแล้วนะ
6 ปีมั้ง 6-7 ปีช่วงนั้นมันทำก่อนสอบประมาณเดือนเดียวเองฮะต้องทำตั้งหลายวิชาก็เอาที่มันล่าสุดนะฮะเน้น
อ๋อ
A-net ก่อน
อืมแล้วมีเล่มไหนที่แบบอ่านจบแล้วมั่งมีไหม
ครับ <laughs> อ่านจบแล้วเหรอ
อ่า
ก็จะเป็นแบบหนังสือของติวเตอร์ครับแบบพวกอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะอ่านจบหมดแล้วอะก็คิดว่าเพื่อนๆที่เรียนก็น่าจะอ่านจบหมดแหละตามที่ติวเตอร์แบบเคมีชื่อดังอะไรประมาณนี้ฮะ
มีเคมี
ก็คิดว่าน่าจะอ่านจบหมดแล้วตอนนี้ก็เน้นทำโจทย์อย่างเดียวแล้วครับเพราะเข็ดมากเลยฮะอ่านแบบโหเนื้อหาตรงนี้จำได้เลยจำได้มาเจอโจทย์งีดนะฮะทำไปต่อไม่ได้ฮะ
<laughs> อืม พวกนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรข้อสอบแคทใช่ไหมแล้วแกดล่ะ
ใช่ ข้อสอบ GAT นะฮะ
แกดอ่านอะไรส่วนใหญ่
GAT อ๋อ GAT มีอังกฤษไปแล้วนี่เลยฮะ เพิ่งไปมาเลยฮะ Band Summer Camp 2013เล่มนี้เลย คือแน่นอนว่าไม่ว่าจะเรียนจากที่ไหนมาฮะจุดประเด็นสำคัญคือโจทย์ฮะยังไงเราก็ต้องทำโจทย์ ซึ่งในเล่มอย่างเงี้ยมันโจทย์มันเยอะมากเลย อย่างครั้งแรกอะฮะที่ผมสอบที่ตุลาฮะก็ทำเล่มแบรนด์นี้แหละแต่ 2012 ก็คือหรือ
อืม
2013 นี่แหละแต่คือของครั้งที่แล้วอะครับก็คือทำเล่มเนี้ยเกือบหมดเลย คือเน้นทำโจทย์นะฮะแล้วมันก็เต็มออกมาก็ได้150นะฮะครั้งนี้ก็เราลุ้นว่าจะเต็มอยู่หรือเปล่านะครับ
ต้องขุดโจทย์ใช่ไหม อืม แล้วลองแบบหาที่เล่มไหนที่แบบว่าการันตีว่าอ่านแล้วเนี่ยมันได้ผลชะงักมาก
แล้วได้ผลชะงักเหรอ
เออทำข้อสอบได้แน่ๆอะไรเงี้ย
ชะงักก็คิดว่าน่าจะเล่มไหนเนี่ย เล่มนี้แหละคิดว่าชะงักที่สุดละผมคิดว่ามันคือบางจุดเนี่ยอาจจะไม่ละเอียดเท่าแต่หมายความว่า อย่างผมอะ เคยอ่านมาตอน7วิชาอะไรไหมครับคิดว่าความรู้อะมันน่าจะแบบหลบๆอย่างเงี้ยอันนี้คืออ่านแบบ สกิมอะแบบ
เหมือนทวนใช่ไหมให้
ทวนแบบคร่าวๆแล้วมันอาจจะไม่ละเอียดไม่ละเอียดเต็มที่อะแต่คือว่ามันจะขุดที่เราแบบหายไปมาได้อะฮะอันนี้คือผมคิดว่าน่าจะได้ผลนะ
จะรู้ว่าเราเรียนอะไรบ้างมีอะไรบ้างไง
ครับ
อืม เอาแล้วอย่างเงี้ยมีเทคนิค การอ่านหนังสือแต่ละวิชาไงบ้าง
เทคนิคการอ่านหนังสือแต่ละวิชาฮะ ตอนนี้ผมจะเน้น PAT 2อย่างเดียวละตัวอื่นกะจะทิ้งหมดแล้วฮะ PAT 2ก็อย่างฟิสิกส์ก็ทำโจทย์นะฮะตอนนี้ทำโจทย์หมดเลยฮะเอาตอนนี้เวลามันเหลืออีก10 15 16วันแล้วมั้งก็จะทำโจทย์หมดแล้วฮะเอา PAT 2ข้อสอบ PAT 2มานั่งทำแต่ก็ยังไม่ทิ้งนะไม่ทิ้งพวก GAT นะ PAT 1ก็แบบดูไปคร่าวๆด้วยแต่ว่าจะเน้นที่ PAT 2เยอะกว่าฮะ
อืมเอาแล้วแกดอ่ะแกดจะเราจะอ่านยังไงจะเตรียมตัวไงดี
ครับ GAT เหรอ GAT ก็ อย่างที่บอกไป
โจทย์เนี่ยเน้นโจทย์
เน้นโจทย์เลยเนี่ยฮะรู้หวย error มากก็ทำเล่มนี้ฮะ error แล้วก็ ปิดด้วยความคิดเชื่อมโยงก็ทำเป็นวันละบทความก็ได้ครับใช้ได้เหมือนกัน
อันนี้ก็ถือว่า ใกล้จะสอบ GAT PAT ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายแล้วปะ
ของสุดท้ายแล้วฮะ
ถือเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยไหนลองฝากให้กำลังใจเพื่อนๆที่กำลังจะสอบ GAT PAT ครั้งนี้ด้วยกันหน่อย
ก็ครับก็ผมเชื่อว่าตอนนี้ เอาพูดถึงกสพท.แล้วกันฮะคิดว่าก็มีหลายคนนะผิดหวังบวกขึ้นมา 3% เนี่ยเราไม่ได้จริงก็คือว่ายังไงมันก็ผ่านไปแล้วฮะเราต้องเดินหน้าต่อไปยังไงก็ต้องเดินต่อไปฮะชีวิตไม่ได้อยู่ที่เป็นหมอเลยไม่ได้เป็นหมอฮะ แอดกลางยังมีครับยังมีคณะอีกมากมายที่ให้เลือกคนเราไม่ใช่จำเป็นว่าต้องอันนี้อันนี้อันเดียวเท่านั้นฮะถ้าสมมติไม่พอใจปีหน้าก็ยังมีครับอย่าเพิ่งท้อฮะยังไงก็ต้องเดินต่อไปครับครับ